อันนี้ถ่ายเคสการเรียนเกียร์กระปุก
ไม่ต้องให้มันเร็วปื้อ นี่แหละให้มันไปอย่างนี้แหละนิ่งๆช้าๆอย่างนี้แหละ
ซ้ำเติมบาดแผลอีกเลยน้องเยา
ที่แรกไอ้ว่าเสียวขั้นนั้นไปแล้วขึ้นเบื้องคักแล้ว มันหาพาเราไปโรงพยาบาลนี่เข้าไปมันสิบ่ได้ขึ้นมา
เออ
มันสิถูกจับ
เมื่อวานเรียนมากี่ชั่วโมงนะ
สาม
ไปต่อยังไหวอยู่เนาะ ไหวไหม ถ้าไม่ไหวจะได้เรียนเกียร์ออโต้ต่อ คุยกันยังไงวันได้คุยอยู่วะ
อุ้ยเรียนถึงสองเกียร์ละตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ให้เอาอันนี้ก่อนพออยู่เฮียนมันมีแตรถอันนี้
อืม
ออโต้นั่นเทนบ่โดนหรอกเทนจาก2-3 ชั่วโมงก็พอ ลืมหยังอ่านลืมหยัง
จ้า
ลืมหยัง
ลืมใส่ไฟเลี้ยว
ถูกต้อง ปล่อยอย่าจะดึงไว้บัดนี้ปล่อยขึ้นไปเหยียบคันเร่งด้วย
ลืมใส่ไฟเลี้ยว
ขึ้นมาบัดนี้ นั่นแหละ
มันคู่บ่ปากหนูก็เลยบ่ใส่
เอ้า มาถ้าขี่ไปผู้เดียวสิผู้ใดสิปากแล้วบัดเนี่ย
อัดคลิป
โอ้ย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
<laughs> มาหามันบ่ฮอดทางเลี้ยวเด้เดี๋ยวจังไงล่ะ
เห็นมันเลี้ยวเลี้ยวอยู่หั่นน่ะล่ะ
อันใดที่สอนแล้วก็เอามาใส่เลยอย่าสิลืม
มันสิลืม
จ้า
เออนั่นแหละเป็น step step ไปเฮาสิได้ต่อไปเฮาขับเองเฮาสิได้บ่ผิดพลาดนะ โอ้โหสาวพวงมาลัยสุดยอดขึ้นนำได้เหรอใส่แล้ว
เป็นอยู่อ๋อ ใส่แล้วขึ้นเป็นอยู่อ๋อ
เออ
ก็ยังดีก็บ่เพศมากกำปล่อยกำปล่อยเลยเห็นบ่ ยังว่าตัวยังว่าอย่ามาพ้อหน้าเฮาทำท่าขับรถบ่เป็น
เอาเจ้าบอกปันเงินมันหาง่ายเสียเดี๋ยวนี้ไหม
<laughs>
บอกปันเลี้ยนฟรีเว้ย
สังฆทานอยู่ร้านใด
หนูบ่ไปแล้ว
คือว่าไป
เฮ็ดบาปอีหยังมาวะไม่ได้ไปถวายสังฆทาน
เอ้าวันเกิดก็ต้องทำบุญตัวเนาะ
อ๋อเกิดวันนี้บ่
เกิดมื้อใด
เกิดวันที่4พุ่นล่ะหนูบ่มีโอกาสไปเฮ็ดเพราะว่าหนูเรียนไงเมื่อกี้
วันที่ 4อ๋อ นี่ย้อนหลัง
ก็ต้องไปทำบุญให้ กับเจ้ากรรมนายเวรตัวเนาะ
เออ
อ้าว ลืมอีกเหรอ
อย่างหน่อย
ตำดากเลย
อย่างหน่อย30 เมตรเด้อ
จ้าเอาผู้หนึ่งคนว่า50
ย้ำหน่อยย้ำหน่อย
ยังหน่อย
จ้า
บ่แม่นมาฮอด2 เมตรตีไปเดียวภาพเขาก็ใส่ตับแล้วครับ
โอเคครับ
ค่อยฟอม
ยังไงก็มาติดตามชมตอนต่อไปเด้อ
อ้างไปจอดมาคุณเด้อ